ก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati.com นะครับ ก็พฤติกรรมที่ผ่านมานะครับนะ ขาลงยาวนะครับลงยาวนะครับ ลงยาวดังนั้นเราเน้น sell นะเน้น sell นะครับผมบอกแล้วว่ามันจะขึ้นไม่นานนะครับมันขึ้นสลับชั่วคราวนะครับ สังเกตโมเมนตัม MACD RSI นะครับแล้วก็สังเกตอยู่ดูเส้นเทรนนะครับ สังเกตดูให้ดีเส้นเทรนนะเส้นเทรน นั้น ถ้าท่านได้สูงสูงก็ตัดสินใจเสี่ยงนะครับมันต้องเสี่ยงนะครับ sell นะครับ sell นะรอดูจังหวะครับรอดูจังหวะขึ้นสูงๆแล้วก็ sell เนาะ sell ท่านที่มาใหม่นะครับไปคู่สกุลเงิน EG นะครับ ดิจิตอลนะครับ ขึ้นสูงๆแล้ว sell นะครับหาจังหวะเอานะครับหาจังหวะเอาเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ลงยาวแน่นอนแต่ว่าเราจะต้องได้ต่ำๆเราจะต้องได้สูงๆนะครับได้สูงไว้เป็นดีครับสูงกว่านี้ยิ่งดีครับเป็นต่อครับสูงกว่านี้ยิ่งดีครับขึ้นไปอีกหน่อย ขึ้นไปอีกหน่อย เราจะต้องได้สูงสูงสูงไว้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 เดี๋ยวมันจะลากลงมาสูงไว้สูงไว้สูงเท่าไหร่ยิ่งดีครับ สูงเท่าไหร่ยิ่งดีอ่ะว่ากันไปนะก็สรรพสิ่งในโลกเป็นของไม่เที่ยงนะครับท่านก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับนะ ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ อยู่ที่ไหนก็เสี่ยงในบ้านก็เสี่ยงนอกบ้านก็เสี่ยงซื้อหวยก็เสี่ยงเล่นหุ้นก็เสี่ยงนะเสี่ยงทุกที่ นะ อยู่เฉยๆก็เสี่ยงนะครับอยู่ที่บ้านเฉยๆก็ยังเสี่ยงเลยนะท่านเนาะตอนนี้กำลังต่อสู้กันนะครับมาลุ้นกันว่าเรา หรือเขาจะชนะนะครับมาลุ้นกันเลยรอบที่หนึ่งจะผ่านไปได้ไหมเอ่ยลงมาแป๊ะ สวยงามนะครับสวยงามจริงๆต่อไปมาดูรอบที่สองขึ้นสูงๆแล้ว sell ครับท่านนะจระเข้อ้าปากกว้างๆน้อย อ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆกว้างเท่าไหร่ยิ่งดีนะขึ้นไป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  ขึ้นไปขึ้นไป แล้วก็ลากลงมา ลากลงมาลากลงมา ท่านต้องประมาณตนเองนะครับนะช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับประมาณตนเอง ประมาณตนเองนะครับนะ เอารีบปิดครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอ มันจะลงต่อเนื่องอยู่แล้วครับขึ้นสูงๆจังหวะไหนขึ้นสูงๆเราก็ sell ไว้ก่อนอ้าวลากลงมาลากลงมาครับรอบที่แล้วเรา sell เนาะ อ้าวอุ้ยมันเล่นงานเราโอ้โหเล่นงานเราแบบนี้เลยมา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  sell ไว้ก่อน sell ไว้ก่อนขึ้นสูงได้ก็ลงต่ำได้เช่นเดียวโอ้โหเล่นแบบนี้เลยเห็นกับตาเลยนะนะ ลากแบบโอ้โห มาลากลงมาเห็นไหมครับมันต่อสู้ นะบางทีท่านใดได้สูงไว้ก็เป็นต่อนะท่านนะ sell ครับ sell โอ้โห เสียดายเอา sell อีก sell อีก ลากลงมาลงมาโอ้โหรอบนี้ถ้าท่านใด sell ไว้ข้างบนสูงๆนะครับ มีโอกาสชนะนะครับอ่ะก็มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะครับลุ้นกันเลย ลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยนะครับลุ้นกันหน่อยนะครับ นะ เห็นไหมจระเข้อ้าปากผมบอกแล้วไงอ้าปากกว้างๆยิ่งดีเลยจระเข้เอ๋ยนะครับ ถ้าเป็นเวลาปกตินะครับเป็นของเราแน่นอนนะครับนะรอบนี้ก็แนวโน้มว่าจะเป็นของเรานะครับผมบอกท่านแล้วนะครับ ให้ท่านเดินตามระบบสยบกำไร นะครับอุ้ยไหวไหมรอบนี้ภาวนาภาวนาท่านภาวนาภาวนาภาวนาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลงมาลงมาซะดีๆอย่างนั้นสิครับสุดยอดไหม สุดยอดนะครับท่านใดได้กำไรแล้วก็พิจารณาหยุดเอาเองนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับท่านนะ ท่านต้องประมาณตนเองนะครับซึ่งขึ้นสูงจระเข้อ้าปากกว้างๆอ้าปากเตรียมพร้อมนะครับ มันจะอ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆแล้วมันก็จะลงนะครับอ้าวขึ้นสูงๆอีกหน่อยมีแนวโน้มนะครับ ใจเย็นครับอย่าเพิ่งผ่านให้มันผ่านไปก่อนก็ได้เห็นไหมครับนะให้ผ่านไปก่อนขึ้นสูงๆกว่านี้หน่อยเห็นไหมครับมันจะลงไปตาม step ของมันนะครับถ้าท่านใดกล้าตัดสินใจก็ sell ไปเรื่อยๆนะครับผมบอกแล้วนะจังหวะไหนสูงๆนะครับกราฟวันนี้น่ารักนะครับน่ารักถึงแม้ว่าจะมีการกระชากอยู่บ้างนะครับแต่ก็ความน่ารักยังมีนะครับโอเคเลยสูงๆไว้สูงๆไว้ท่านเอ๋ย สูงสูงแล้วก็ sell นะครับหาจังหวะเอาเองนะครับผมบอกแล้วนะครับโอกาสขาลงนั้น จะได้กำไรค่อนข้างสูงนะครับนะมาลุ้นกันครับรอบนี้ มาลุ้นกันเลยมาลุ้นกันหน่อยมาลุ้นกันหน่อยสูงไว้สูงไว้สูงไว้แล้วกระชากลงไปนะครับ อ่ะก็ต้องประมาณตัวเองนะครับ 2-3 รอบที่ผ่านมาบางท่านก็ได้กำไรบ้างแล้วก็นั่งดูไปก่อนนะครับนั่งดูก็ได้หรือจะนะ ออเดอร์เบาๆนะครับประมาณตนเองนะครับผมบอกแล้วนะครับประมาณตนเองนะครับสรรพสิ่งในโลกนะครับผมบอกแล้วนะเอาปิดนะครับปิดแล้วก็ไปออเดอร์ sell ไว้ข้างบน โอกาสเดี๋ยวโอกาสเดี๋ยวนะขึ้นไม่นานครับท่านขึ้นไม่นานเดี๋ยวมันก็จะลงนะครับ จระเข้อ้าปากสูงๆยิ่งดีท่านนะท่านรอจังหวะนะครับท่านนะรอจังหวะ จังหวะไม่ได้นี่โอ้เข้าไม่ได้เห็นไหม ถ้าต่ำเกินไปนะครับ ก็มีโอกาสโดนหักคอนะครับต้องสูงสูงไว้ครับสูงแล้วก็ sell นะครับท่านนะ สูงสูงไว้ สูงสูงไว้นะครับ สูงไว้ปลอดภัยนะครับช่วงนี้ รอจังหวะครับรอจังหวะให้สูงสูงไว้ก่อนดีกว่านะครับตอนนี้มันลงก็จริงอยู่แต่ว่าตำแหน่งของกราฟไม่ได้นะครับ ตำแหน่งของกราฟไม่ได้เราเสียเปรียบนะครับดังนั้นให้สูงสูงไว้เนี่ยลักษณะแบบจระเข้อ้าปากนะครับที่ผ่านมาเห็นไหมมันลงต่อเนื่องเลยนะดังนั้นผมบอกแล้วว่ามันขึ้นไม่นานนะ ขึ้นไม่นานนะ นั่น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 ขึ้นอีกหน่อยขึ้นอีกหน่อยมีโอกาสที่ขึ้นอย่างนี้ โอกาสลงนะ ดูกันดูกันดูกันนะรอบนี้จะเป็นยังไง ก็ต้องเสี่ยงดูนะขึ้นสูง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 ไว้รีบพอถ้าเราตามนะเราจะต้องปิดนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรอเราเตรียมความพร้อมปิด new option เตรียม sell อย่างต่อเนื่องนะครับท่านต้องวางแผนเอาเองนะมันลงนะฮะเห็นไหมฮะลงกระชากลงแต่ถ้ามันขึ้นสูงนะครับเราก็จะ sell ต่อนะครับลักษณะนี้ต้องวางแผนเอานะครับมีทุนอยู่เท่าไหร่ต้องกำหนดนะจัดสรรปันส่วนให้ดีนะครับ ก่อนหน้านี้เรา sell นะเรา sell ถ้ามันลงกว่านี้เราก็จะได้เหมือนกันนะมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเอ้ยได้ไหมก็ยังพอได้ขึ้นมาอีกนะครับโอเคขึ้นไปอีกสูงๆครับสูงนะท่านเน้นสูงๆไว้รอตำแหน่งสูงๆครับจระเข้ จะอ้ากว้างๆนะ มีโอกาสที่จะดีดขึ้นทะยานขึ้นนะครับถ้าโมเมนตัม MACD มาลักษณะแบบนี้แล้วนะครับมันจะทะยานขึ้นแล้วก็จะลงนะครับอยู่ไม่นานรอรอบต่อไปก็ได้ครับท่านนะรอจังหวะ sell สูงๆไว้นะใจเย็นๆรอจังหวะสูงๆไว้จะดีกว่า เนาะสูงไว้เดี๋ยวมันจะกระชากขึ้น กระชากขึ้นเมื่อไหร่เราก็ sell เมื่อนั้นนะครับ รอจังหวะดูกันต่อไป ดูกันต่อไปเอาลงลงลงไปเดี๋ยวมันขึ้นเมื่อไหร่เราจะต้อง sell นะครับ พฤติกรรมที่ผ่านมามันขึ้นไม่นานนะครับ นะดังนั้นจระเข้อ้าปากนั้น คู่กันกับขาลงนะครับ sell ดีที่สุดนะครับนะ เอาละท่านมา คอยจับตาดูให้ดีครับเดี๋ยวมันจะขึ้นนะฮะขึ้นแล้วเราก็ sell นะครับ โอ้โหวันนี้เห็นไหม ถ้าเรา sell อย่างต่อเนื่องนะโอ้โหจังหวะนะ สุดยอดนะ รอรอบต่อไปครับรอบต่อไปปล่อยมันลงมาจะมีการขึ้นอยู่นะครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วทะยาน จุดทะยานฟ้าชั่วคราวนะครับชั่วคราวนะจะมี ดังนั้นเราต้องคอยดูจังหวะสำคัญมากนะครับตอนนี้กราฟยังไม่ได้นะครับ อยู่ต่ำเกินไป ขึ้นสูงๆนะครับ ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวจังหวะเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มดีแล้วครับเริ่มดีแล้วครับเริ่มดีแล้วครับนี่ขึ้นมาแล้วแต่อยู่ไม่นานครับลักษณะแบบที่ผ่านๆมาเห็นไหมขึ้นปุ๊บ อยู่ไม่นานอยู่ข้างบนไม่นาน ทรงตัวอยู่ได้ไม่นานครับวันนี้นะ EG อยู่ไม่นาน สูงกว่านี้หน่อย ได้จังหวะสูงกว่านี้ยิ่งดีเนาะ เอา เอาอีกไหม มันจะต้องเราต้องตามเริ่มมีคนกระชากแล้วนี่เริ่มมีคนเรียกว่า มันมีสองกลุ่มทีมดึงขึ้นกับดึงลงลากลงนะครับดังนั้นเราก็ต้องดูนะครับ เห็นไหมต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับเอาปิด new option แล้วก็เตรียมอุ้ย นะ มาดูกันมาดูกันนะครับดูกันเลย เอากันหน่อยดูกันหน่อยลากลงมาทันไหม รอบที่แล้ว ไม่ทันนะมันขึ้นมาตามสเต็ปของมันเลยขึ้นมาชั่วคราวจริงๆด้วยนะ เมื่อกี้เนาะขึ้นมาชั่วคราว ขึ้นมาชั่วคราว นั่งดูนั่งดูขึ้นมาชั่วคราวขึ้นมาชั่วคราวต้องตามวางแผนเอาเองนะครับวางแผนเอาเอง เวลามันลากยาวนะครับ นะ ลากยาว นะ ดูกัน ลงมาไหมลงไหมลงไหม ยังสงครามยังไม่จบนะครับผมบอกไว้เลยสงครามยังไม่จบครับ มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับสงครามยังไม่จบนะครับ ลากลงมาลากลงมา ลากลงมา ลากลงมาลากลงมา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุ่ง มันต้องอย่างนี้ เอาลงต่อครับขึ้นสูงๆแล้วลงต่อผมบอกแล้วไงมันอยู่ไม่นานข้างบนนะท่านเอ้ยอยู่ไม่นานท่าน อยู่ไม่นานตัดสินใจเสี่ยงไปได้เลยท่าน ได้มีทุนนะครับผมบอกแล้วว่านะครับตรงไหนที่มันต่ำเกินไปแล้วก็บอกนะฮะนะอันนี้คือกลายเป็นแนวต้านได้นะครับเส้นเทรนกลายเป็นแนวต้านได้แล้วก็แนวรับได้เช่นกันนะครับอ่ะมาดูกัน ไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนละเทคนิคนะฮะ ก็ใช้เทคนิคจระเข้อ้าปากและเครื่องบินทะยานฟ้านะครับ เราดูเทรนเป็นนะครับช่วยให้ท่านดูเทรนได้ง่ายดายนะครับท่านนะเอามาดูรอบนี้ครับ รอบนี้เราได้ต่ำไปเนาะได้ต่ำไปก็ภาวนาเนาะมันมักจะหักคอเราตอนท้ายนะถ้าลักษณะแบบนี้นะแต่ถ้ามีบุญอยู่ก็คงจะได้เนาะ มีบุญอยู่นี่โอ้มีบุญอยู่นะเนี่ยโอ้โห นะ เอ้าอีมา ขึ้นไปอีกสูงสูงอีกนะท่านนะต้องรอจังหวะขึ้นสูงสูงอุ้ยสูงสูงสูงกว่านี้หน่อยสูงกว่านี้หน่อยเอ้ย สูงกว่านี้สูงกว่านี้แล้วลากลงมานะลากลงมาลากลงมาตาม step เนาะ มันอยู่ไม่นานนะ อยู่ไม่นาน นะก็ต้องประมาณตนเองนะครับนะท่านต้องเข้าใจนะความเสี่ยงมีด้วยกันทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ต้องเสี่ยงขายก๋วยเตี๋ยวก็เสี่ยงนะครับ ทำอะไรอยู่ที่ไหนก็เสี่ยงนะขายของทำอะไรนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ประเทศไหนอยู่ภาคไหนมันก็เสี่ยงทั้งนั้นแหละนะ ก็ประมาณตนเองนะสำคัญเนาะ อ้าวรอดไหมรอบนี้ ก็ภาวนาเนาะให้มันลากลงเนาะเอาลงจริงๆนะโอ้ยเอาเพียง เอาเป่าคาถาไปซะหน่อยนะอ่ะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย